กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่มณีอีกคือเก่านะจ้า มื้อนี้แม่มณีพามาเฮ็ดเมนูตำแตงปูปลาร้านะจ้า แซ่บๆ นำกันนะจ้า มื้อนี้คืออยากกินนะจ้า จ้า แม่มณีก็ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มณีทุกมื้อทุกมื้อเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้า จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งแม่มณีตำแตงปูปลาร้าเนาะ จ้า ไปกันเลยเด้อจ้า นี่คือวัตถุดิบ นี่คือหมากแตงที่ฝานแล้ว แล้วก็มะเขือเทศ มะนาว พริกกระเทียม แล้วก็ปูเค็ม ก็น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงนัวเนาะ จ้า เฮามาเริ่มตำแตง ใส่ปูเค็มเนาะ พริกสด ก็กระเทียม เริ่มโขลกกันแล้วจ้า หั่นมะเขือเทศลงไปก่อน ตามมาด้วยมะนาว น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงนัว น้ำตาลปี๊บ แกะปูเค็มลงไป ใส่แตงลงไปตำ จ้า นี่คือตำแตงปูปลาร้าเนาะจ้า นี่จ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บมากเนาะจ้า จ้า นี่จ้า เดี๋ยวแม่มณีชิมอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า <laughs> มีข้าวเหนียวนำเนาะจ้า ข้าวเหนียวที่เตรียมมาเนาะจ้า ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งเนาะจ้า จ้ำน้ำมาเลยเนาะจ้า เป็นตาแซ่บเนาะจ้า ปูก็หลายโต <laughs> ว่าซั่นว่านี่จ้า แน่ๆ เลยจ้า จ้ำหนึ่งเลย <laughs> ว่าซั่นเนาะ ซดน้ำแตงก่อนกับบักแตงก่อนนะจ้านี่ แซ่บๆ จ้า สุดยอด สุดยอด อดบ่ได้ก็ซดอีกกัน แซ่บมาก แซ่บมาก <laughs> แซ่บอีหลีเนาะจ้ะ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเนาะจ้ะ จ้า แม่มณีก็ขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มณีเนาะจ้ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณมากมายเนาะ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ก่อนจากกันแม่มณีก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานเนาะค่ะ มีคลิปปังๆ เนาะ ให้เฮงๆ รวยๆ แล้วก็คุณพระรักษาเด้อ กราบสวัสดีจ้า